เย้
โอ้เสียวหัวใจบาปเลย มาเด้อ สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพลายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ วันนี้ให้ควานเขียวมาช่วยแกะโซ่ดื้อค่ะ เล่นจนโซ่พัน นี่คู่ปรับคู่ปรับ ชอบแย่ชอบแย่
ไม่ได้เพราะว่าปัญหาว่า
จ่อย
มีแม่อ๋อครับมีแม่อ้อน
ตอนนี้น้องกำลังเรียนนะคะ แล้วก็พอดีเล่นจนโซ่ มันพันเนาะ ต้องให้ ควานเขียวมาเอาให้พอดีคุณพ่อไม่อยู่นะคะ คุณตาก็ไปหาปลาเหมือนเดิม คุณตาลงทุ่ง อยู่กับแม่ก็อยู่กับแม่นางก็เล่นเต็มที่ค่ะ ค่ะ กำลังหนิ่งเนาะ แม่นาก็เลยได้ทำความสะอาดไปเลยนะคะ เพราะว่า ต้องรอ มี คนที่คุณแม่เรากลัวนี่อยู่ใกล้ๆหน่อยนะคะ จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเราพอดี ให้ควานเขียวมาเอาโซ่ที่ พันน้องนะคะ ขี้อีกแล้ว ลูกชายขี้ออกสื่ออีกแล้วค่ะ โอ้ย
แยกออกจากแม่เป็นทางการครับถึงจะเข้าโรงเรียนได้เป็น ชิ้นเป็นอันครับ เราจะฝึกได้ครับสำหรับนี้ครับ
ขี้แตกครับขี้แตก แม่ห่วงลูกนะคะ คู่ปรับเขาเนาะ อย่างที่เรารู้นะคะว่าควานเขียวชอบแย่นะคะ ชอบแย่ลูกชาย เวลาเจอหน้ากันทีไรก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ ตลอดนะคะ เจอกันเป็นไม่ได้ค่ะคู่นี้ อุ๊เตะแม่ แม่ไปแย่งกิน นี่ไล่มีไล่
ลงมาจมตี
มีไล่ควานเขียว นี่ขาหลังขาหลัง บอกให้รู้ว่าถิ่นใครครับนี่ บอกให้รู้ว่าถิ่นใครนะครับ
นี่ ดูกัน
ขนาดเขาเอาอาหารมาให้กินนะคะนี่ ยังหาเรื่องเขาได้นะเนี่ย นี่ นี่
ยังเก่งขึ้นชายยัง
ขนาดเขาเอาอาหารมาให้กินนะนี่ <laughs> ถ้ามามือเปล่านี่จะขนาดไหน ฮึดฮึดฮึดเอ้ย เฮ้ย ขาหลังขาหลังขาหลัง นี่ ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวจะขึ้นจอยให้ดู มา
ลุกมาลุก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 แล้วลุกแล้ว นำแล้วนำแล้วนำแล้ว นำแล้ว
เอา โกรธโกรธโกรธ โกรธ จอยโกรธเขาจอย
เขียดแห้งครับเขียดแห้งมาขึ้นตึงหัวนะคะ อู้ย
ตกใจหมดอะไรจอย โอ
โอ้โห
้
โมโหครับโมโห โมโหควานเขียวควานเขียวมาขึ้นหัวเขา
จอยเสียฟอร์มจอยเสียฟอร์ม
เขาจะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ให้คนขึ้นหัวง่ายๆถ้าขึ้นหลังนี่พอได้แต่ขึ้นหัวนี่จะไม่ยอม
เย้
โดนเคลี้ยงละ <laughs> โอ้ โอ้โห เอาไม่ เอาแนวกินมาให้ได้ลูกโอ้ยเนาะ เอาแล้วลูกชายเราเครียดแห้งค่ะพี่น้อง โมโหเขาโมโหเฮ้ยนี่โทรศัพท์อยู่นี่นอน
นี่แน่ซอยแรงมือหวาน เบื้องการเคี่ยวแล้วมันว่าค่อยแหลกเหมือนแต่ก่อน อาจจะฟัน
มัน อาปากให้ฉีดน้ำ มา
ว่าเบื้องการเคี่ยวอาหารมันบ่แหลกเหมือน
อาปากให้ฉีดน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
อาจจะเป็นฟันอะไรก็
เพราะว่าทุกเทื่อจะบ่อาปากให้ฉีดน้ำใส่ปากแต่วันนี้เดี๋ยวนี้อาปากให้ฉีดน้ำใส่ปาก
อาจจะอะไรจ่อย ช่วยแม่ จะไปลามปามอะไรใส่แม่
ให้เขียนให้ควนเขียว
ลำลำบัมบัมบัม
ไปอันนี้ ไปเห็ดแม่เตะควนเขียวไปเลยอ่ะนั่งแล้ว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 โอ้โห
ดูครับจะขึ้ น้องจอยให้ดูครับ ลองขึ้นน้องจอยให้ดู เสียใจด้วย
หนึ่งสองสามนี่ กกเสาหักได้ลูกกกเสาหัก โอ้นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว ลุกได้แล้วลุกลุกลุก ลุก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  ลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้น ตาหวงตาหวงสีตาหวงสีตาหวงน้อง
โมโหเนาะ
สีตาหวงน้อง
มาแล้วซ้ายลุกลุกซ้าย
โอ้พี่สีตาห่วงน้องมากเลยดูสิคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็หยอกน้องนะครับ
โอ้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 แม่ก็ห่วงคุณแม่ห่วงมากแล้วโอ้เขียดแห้งเขียดแห้ง
นั่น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 เฮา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 
ดากมาแล้วขาหลังขาหลัง มีการเบนขาหลังมา หาจังหวะนะ ลูกชายเรานี่ จะเรื่องฉลาดนี่ฉลาดมีกฎนะครับ มีการอ่อยนะ หายแห้ง อุ้ยเกลียดค่ะเกลียดแน่ อะไรแม่คือเกลียดแห้งเถอะลูก
อย่าซ้ายอย่าซ้าย อย่า อันนั้นนั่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 น
โอ้ โอ้โอ้โอ้
นั่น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 
กำลังประเลาะนี่เขากำลังจะ เขาเลยรู้วิธีจะแกล้งเขาจะจับขาไว้ แต่จังหวะไม่ได้
นั่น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 
จังหวะไม่ได้นะคะ
อยากมีเพื่อนเล่นนะมีเพื่อนหยอกเลยนั่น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 
จังหวะไม่ได้ ครับยังไงครับ เฮ้ย
เย้
โอ้เสียวหัวใจบาปเลยมาเด้อขวัญเอ้ย เมื่อหันทะเตนี่ก็พูดเต็มๆเลยเด้อ
อะไรสาว
นี่ นี่ มาแล้วเอ้ยอย่าได้มือหน่อยๆนะ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ยมืนหลุย หลุย
อันนอนนอนนอน
โอ้ตุ๊ ดูแม่หวงแม่หวง ไอ้เย็บ เอากินเจ้าของนั้นโอ้ โอ้ย กุกเสาหักซะแล้ว
พอแล้วไม่เล่นแล้วเออ
น้อยลูก กินก่อน
กิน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 
มามัมก่อนมามัมก่อนเลยเลย เขียดแห้งค่ะเขียดแห้งก้อนเขียวแห้ง
เออ
อู้
เครียดเครียด
ปาดติโต โอ้ยเสร็จเลยอนาคตอีพอกับอีแมนนี่
ไม่ได้ดังใจครับเครียด
เสื้อผ้าเขียนแห้งปานี่โอ้โหเอางาหน่อยแทง งาหน่อยเอ้ย โอ้โห งาน้อย สุดยอดเลยว่ะ โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
ดื้อสุดๆหนูอ่ะ
อร่อยอร่อย เพิ่มพลังครับเพิ่มพลัง อ่ะมัมมัมลูกมัมมัมอันนั้นลูกอันแสบมัน มายอมมายอม มายอมอีหลีค่ะมายอมพ่อนเขียวอีหลีเพราะว่าพ่อนเขียวเคยแหย่เขาเนาะ เคยแหย่เคยเห็นในเขาเขียดเขาก็เลยสิ เขาเรียกอะไรช้างจะค่อนข้างเป็นสัตว์ที่ความจำดี จะเป็นอะไรที่แบบจำฝังใจมากนะคะ เบิ่งค่ะเขียดแห้ง
น่ารัก
กินลูกกินสิได้มีแห้งอย่า มีเลือกเลือกเลือกเบ้าอันนั้นแล้วก็เบ้าอันนี้เขียด ให้ กินก่อนลูก โอ้โอ้โอ้ ดูแบบตาลูกชายแม่นางบ่งบอกว่าโมโหจัดนะคะ อันนี้ก็คือ น้องเรียนอยู่เนาะถ้าน้องไม่เรียนนะคะ แม่นางว่าน่าจะโดนเยอะกว่านี้นะ
เราแค่ผูกสองขา
วันเขียวน่าจะโดนเยอะกว่านี้
แล้วกลัวน้องเล่นไปเล่นมากลัวเขาจะพลิกจะแพลงครับเวลาน้องเล่นนะครับ
โอ้เขียดแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
ว่าผูกสองขานี่มีความปลอดภัยเลยครับ
โอ้คุณนะคุณนะ
ปลอดภัยเยอะมากครับสองขา
อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าไม่มีสองขาครับเป็นอะไรที่แบบน้องเล่นแบบตามใจครับ
แม่หวงค่ะแม่หวงแม่มาบังจอยออกห่างควานเขียวนะคะเพราะว่า
ว่าเล่นหนักครับเล่น
กลัว เนาะคุณแม่เราค่อนข้างหวง
แค่นี้ยัง
กลัวน้องไปทำควานเขียว <laughs> เดี๋ยวโดนตี เห็นเนาะ ไปทำควานเขียวได้โดนตี พุ่นนะอุ้ยฟาดกาบกล้วยใส่เขาหายค่ะขนาดเขาเอามาให้กินได้นี่ค่ะเนาะโอ้ยเนาะจะมันดื้อคักดื้อแน่
น่ารัก
ก็เดี๋ยวไม่ไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะกดแชร์กดติดตามนะคะช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยแล้วกันนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่จันทิพย์แล้วก็ลูกชายเราน้องบุญหลายจ่อยด้วยนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้ เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
แบบนี้ก่อนนะครับ